เจ้าของสายพันธุ์เขาก็สนับสนุนเขาไม่ต้องหมดลิขสิทธิ์ด้วยเราไปปลูกได้เลยนะฮะเขาไม่ต้องหมดแล้วเขาใจดีมากๆเลยคุณลุงคนนี้
สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เราโชคดีมากนะครับได้มาสัมภาษณ์ คุณลุงนะครับเจ้าของสายพันธุ์ฟองทองและสายน้ำผึ้งที่โด่งดังตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณลุงชื่อคุณลุงบุญส่งนะครับผมเป็นเจ้าของต้นเดี๋ยววันนี้ลุงหมูกับผมมาสัมภาษณ์นะครับ คุณลุงฝากแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไรครับผม
บุญส่งโชคช่วยพัฒนากิจ
ครับผม
ส่งโชคช่วยพัฒนากิจโอเค
เจ้าของต้นนะครับเจ้าของต้นตัวจริงนะครับ
เจ้าของต้นสายพันธุ์ละมีต้นเดียวนะฮะเมื่อกี้ไปถ่ายตามมาแล้วที่ต้น
ฝากนิดนึงครับว่าสายน้ำผึ้งเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ยขอพูดดังนิดนึงนะผมขอพูดดังนิดนึง
มันจะไม่รู้ว่าเพราะตอนที่มันขึ้นนะมันก็ ไอ้ทุเรียนแปลงนั้นมันปลูกตั้งแต่2522นะแต่ว่าไอ้ต้นนั้นมันขึ้นมา จากเม็ดนะ
จากเม็ดที่ร่วงมาเนาะจากต้นนะตรงนั้น
จากเม็ด
ครับผม
เห็นลูกบอกมีกระดุมมีหมอนอะไรอยู่ตรงนั้น
โอ้สมัยก่อนมันมีกระดุมทอง
อืม นะ
แล้วก็มี
คราวนี้
เบญจพรรณ
ใช่พอ
หลายหลายอย่าง
พรุ่งนี้พอต้นมันใกล้กันเกสรมันเข้ากันมันเกสรผสมกันไงแล้วพอลูกมันร่วงพอเม็ดมันขึ้นแล้วมันก็จะไปอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้ว มันจะกลายเป็นสายพันธุ์นี้นี่มันกลายเป็นสายพันธุ์ดีไง
มันก็ มีดีบ้างแล้วก็มีที่เสียไม่ดีไม่ดีก็เยอะ
ถูกต้องฮะใน ถูกต้องฮะไม่ดีก็มากฮะส่วน
ไม่ดีก็โค่นทิ้งไป
มากจะไม่ดีแยะ ที่เอาเมล็ดไปเพาะไปปลูกกันเนี่ยว่านะฮะ
มัน
บางลูกบางเม็ดมันก็ดีไปเลยเลิศไปเลยบางเม็ดก็เอาไม่ได้เลยเนื้อหุ้มเม็ดไม่มิดเลยทีก็เนื้อเละมั่งเนื้อ ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเข้มมั่งอะไรเงี้ย
แต่ต้องบอก
ไอ้นี่
เออ
ว่าต้นนี้ดาวเลยนะ
ดาวเลยตอนนี้สุดยอดเลย
ที่ ไอ้สายน้ำผึ้งนี่มันเม็ดมันจะลีบเลยมันก็ไม่ค่อยมีเม็ดเป่ง
ใช่เม็ดลีบเนื้อแยะแล้วก็โอ้โห ที่ เอาลูกไปรีวิวเนี่ยที่เอาไปกี่ครั้งครั้งโอ้ประทับใจอะลูกค้าโทรตามกันหาซื้อได้ที่ไหนลูกมันอยากทานอยาก
เออ
<laughs> โอ้
<laughs>
มัน
อาจารย์ปุ๋ยเอาไปแล้วอาจารย์ปุ๋ยเอาไปแล้วสุกบอกว่ามันแข็ง
เออ
พอ พอมันเพิ่งจะหลุดปิงไง
โอ้ยาละคุณนี้ต้องให้งอมจะอร่อยงอมแล้วเริ่มจะนิ่มหน่อย
พอเออมัน เออแล้วเขาเลยไม่กล้าไปให้ใครแล้วพอเขาปล่อยไว้อีก
อืม
2-3 วันมาโอ้บอกเนื้อใช้ได้ดีอย่ามาเอาอีก
<laughs>
บอกจะมีที่ไหนอะมัน
มีแค่ต้นเดียวต้นมีแค่ปีมีแค่100กว่าลูกเองเหรอต้นใหญ่
ปีนี้มีแค่100 กว่าลูก
เออ
ต้องบอกว่าเพิ่งขึ้นทะเบียนปี61 62นะฟองทอง62 ก็ตั้งชื่อแบบไหนครับยังไงดีเอ่ยอธิบายนิดนึงได้ไหมครับคุณลุง
อืม
ก็อาจารย์ที่เขาเอาไปนั่นเขาเป็นคนตั้งให้ก็แปลว่า
อืม
ชื่ออะไรก็เราก็ เพราะว่ามันตั้งไปเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับใครต่อใคร
ใช่ใช่
มันก็
ที่ซ้ำเขาอืม
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์เขาก็
ดรสุรวิทย์
อืม
ดรสุรวิทย์นะครับ
อืม
ด็อกเตอร์เขาอาจารย์เขา นี่เขาก็มาเยี่ยมนะกำลังจะเอาไปเอาพันธุ์ไปใหม่อีก
อืม
<laughs>
ก็ที่สวนมันก็ ก่อนนี้มันเป็นเบญจพรรณแล้วเราก็ไม่ได้โค่นไง
อืม
มันก็ไอ้ที่ไม่ไหวก็
แล้วก็ออกไปเนาะ
ก่อนนั้นมันก็ หลาย สมัย ตั้งแต่ปลูกทีแรกอ่ะ มันเป็นทุเรียน
ทุเรียน
เบญจพรรณเยอะ
เบญจพรรณทั้งนั้นนะฮะก่อนผมมาอยู่จันทร์ใหม่ๆอ่ะ
เบญจพรรณเยอะ
เมืองก็เหมือนกันนะเขตท่าใหม่เขตอะไรนะไม่ต้องเรียนเบญจพรรณทั้งนั้นเลยครับ หมอนกระชะนีเนี่ยหาไม่ได้เลยฮะ
2509 มาทำตั้งแต่2509
<laughs> ได้ เรา
อืม
ครับ
ห้า
เอาถุงใส่อะ
50กว่าปี 50กว่าปีนะ
ครับผม
อ่า
ต้องบอกว่าต้นนี้แบบว่าผ่านผ่านน้ำผ่านหนาวมาเยอะมากเลยนะ เห็นได้ข่าวว่ามีฟ้าผ่าด้วยนะต้นสายน้ำผึ้งเนี่ยครับ
โอ้ยต้นนี้มันใหญ่เยอะเลยเนี่ยกับไอ้เนี่ย
อืม อืม
โอ้ต้นมัน
อะไรครับกดตะทวบ
โอบไม่โอบไม่
โอ้ไม่รอบแล้วนะ
โอบ โอบไม่รอบแล้ว
นะครับ
มันก็จะขึ้นไม่ไหวแล้วมันสูงมาก
แล้วพูดนิดนึงครับว่าไอ้สายน้ำผึ้งเนี่ยเรากินมานานแล้วนะเพราะเป็นต้นของที่บ้านนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าที่บ้านรู้สึกว่าพี่ลูกชายบอกว่าแบบว่ากินมาตั้งแต่เด็กจนมันชินแล้วนะ แล้วก็ หลังๆเริ่มมาเป็นยังไงบ้างครับเริ่มมีคนสนใจมากขึ้นนะ
เพราะว่ามันมีดีๆอยู่ มันมีดีๆอยู่แค่3-4ต้นเอง
อืม
ครับ
ตั้งหลายสิบต้น
ใช่ใช่
ตั้งหลายสิบต้นน่ะเบญจพรรณน่ะ
อืม
ครับ
แต่มันมีเนื้อดีเนื้อคุณภาพที่ เรียกว่าใครๆมาก็
ติดใจ ทานแล้วติดใจอยากจะทานต่ออีกอ่ะ
โอ้ คนที่ซื้อแล้วก็อยากได้อีกไงแต่
<laughs> อืม ใช่
ครับ
ว่ามันมัน
ซื้อแล้ว ให้งอมมันงอมแล้วเนื้อมันแห้งมันเหนียวแล้วมันไม่ขมเนี่ยโอ้สุดยอดของทุเรียนอยู่แล้ว
มัน
หวานมันเหนียวเนื้อละเอียดเนี่ย
มันหล่นมาจนขั้วเน่ามันยัง
ได้
ขั้วเน่ามันยัง
ขั้วเน่าเปลือกเน่าตูแตกก็ยังไม่เนื้อยังกริบอยู่งั้นนะ
มันยัง
ผมชอบเนื้อมันตอนเนี้ย
คือตอนยิ่งตูแต่ยิ่งแบบโหรสชาติแบบ
<laughs> นี่ตูแตกนี่โอ้โหยิ่งหวานจัด
มัน
หวานจัดมาก
เลยครับ อร่อยมากเลยสายน้ำผึ้งเนี่ยลองไม่ตูแตกแล้วโอ้โห
มัน
นะ
สุดยอดเลย
เอ
อร่อยมาก
อ
เดี๋ยวผมให้ดูผมโฟกัสให้ดูนิดนึงนะครับนี่เป็นขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะ
ๆอืม อืม
อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับนี่นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพันธุ์ทุเรียนฟองทองนะครับ
เดี๋ยวใส่เข่งไปข้างหลัง
นี่นะพูดถึงฟองทองนิดนึงครับเป็นไงบ้าง พันธุ์ทุเรียนฟองทอง
ก็ ปีนี้มันจะไม่มีลูกให้ดูเท่าไหร่ละมั้ง
ประมาณ10มั้ง
เออปี
ประมาณ 10ลูกเป็ดด้วย
มา 10กว่าลูกแล้วโอ้ปีนี้จะลูก
อืมปีนี้ ปีนี้ไอ้กองทองยิ่งมีแค่10 กว่าลูกเอง
ปีนี้มันดอกรุ่นนั้นมันร่วงหมดเลย
โอ้มีลูกน้อยด้วยปีนี้
เราลงเลย
แต่เยอะปีแล้วมาสี่มั้ง
มันอยากจะ แต่น้ำผึ้งยังมี100กว่าลูก
เหรอ
ปีแล้ว
อืม
ครับผม
4-5ลูกปีนี้
100กว่าลูกตัดไปสองรุ่นก็รุ่นแรกเพิ่งได้30กว่าลูกหรือเปล่า
ครับผม
10กว่าลูกเองมั้งเทียบไป
อืม
ไอ้ปุ๋ยเอาไปได้ หลายลูก
เป็นไงบ้างครับก็
ชุดนี้ก็ได้น่าจะได้เข่งเดียว
ได้
ต้องบอกว่าทำสวนมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โห2509
2509กินแล้วกันเนี่ย 63อ่ะ
63
50เท่าไหร่ปีล่ะ
2509
ทำสวนมานานทำสวนมานาน
56 ปีมั้ย
ทำตั้งแต่หนุ่มอ่ะ
56ปีอ่ะ
ตอนนี้ผมขออนุญาตครับอายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ 70ตอนนี้70กว่า
70 กว่าแล้วนะ
7
2487อ่ะ
2487อ๋อ
87
หมูเท่าไหร่ครับใกล้กันไหม
2509
เขา87เรา98อ่ะ
<laughs>
10เป็นปี10กว่าปี
10 กว่าปี
ของผม 98อันนี้87อ่ะ10 กว่าปีอ่ะ
แล้วก็ แล้ว
9ปีเกือบปีอ่ะ
มัน
9 ปี
9 ปี
ก็สมบัติมันก็ผัดกันชม
นะ
เวลานี้เราก็จากตัดทุเรียนเก่งตอนนี้เราก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ครับผม
ไม่ไหวละเลยเห็นสูงไงเห็นเขาขึ้นกันเนี่ยเราได้แต่แงอย่างเดียวนะ
หลายและ หลาย ไอ้ขึ้นน่ะไหว
โอ้ไม่ไหวผมพอดีมาเข่าเสื่อมด้วย
พอยังพอได้ แต่กำลังแขนมีแต่กำลังขาอยากจะหมด
ปีนอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละนะกำลังขามันจะไม่ไหว
เพราะว่าโอกาสพลาดเดี๋ยวมัน
แยะเลยแหละเลยแยะเลยแหละ
คือตอนนี้ต้องเป็นรุ่นใหม่แล้วนะต้องเป็นรุ่นใหม่
ต้องไปรุ่นใหม่แล้ว
มันก็รุ่นใหม่
รุ่น 20 กว่า30 กว่า40กว่า
เรียกว่าใจ ยังอยู่แต่ร่างกายไม่ยอมไป
ใช่ใจเราสู้นะใจยังไหวเนี่ยมองดูแหม
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ลูกหลานมันเป็นเด็กเรียนหมดเนี่ย
นึกถึงต้องนึกถึงที่ตอนเรา 30 กว่า40กว่าแล้วปีนปุ๊บเลยมัน
เดี๋ยวนี้มันเป็นเด็กเรียนหมดรุ่นละรุ่นลูกหลาน
สูงขนาดนี้เราโอ้ยไม่ขนาเราเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ตายเดี้ยเลย
คือสรุปได้ว่าคุณลุงเนี่ยแบบส่งเสริมนะว่าพันธุ์นี้แนะนำปลูก
ส่งเสริมไหม
ก็ไม่เป็นไงเราก็ไม่ได้หวงอ่ะใครก็
สนใจก็ปลูกได้เลยนะ
เนาะ
อาจารย์ก็ว่าเราลิขสิทธิ์เราจดไว้แต่เราก็ไม่ได้หวงใครไง
เดี๋ยวเนี่ย
มันหวงไม่อยู่หรอกเพราะว่าไอ้พันไม้พวกเนี้ย
ผมว่าเราช่วยสนับสนุนให้ประเทศไทยเรามีพันธุ์ดีๆปลูกเพิ่มเติมดีกว่านะ
เข้าไปแป๊บเดียวเขาก็ ใช่มัน
อืม
ช่วยกันช่วยกันแล้วก็ผมว่า เป็นความน่าภูมิใจด้วยนะว่าสายพันธุ์ที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยอยู่ที่เมืองจันทร์อยู่ที่ตรงเนี้ย
มัน
มันได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วถ้ามันส่งออกต่างประเทศได้เนี่ยผมว่าโหมันเป็นบุญกับคนไทยทั่วประเทศเลยนะ
มัน
ได้ครับลุงหมูฝากบอกนิดนึงครับผม
<laughs> ครับ
ว่าสายพันธุ์นี้เราวันนี้เรามาคุยกับเจ้าของสายพันธุ์ละเป็นไงบ้างครับ
อ้าว ครับ วันนี้เรามาถึงสวนถึงต้นสายพันธุ์อะไรเขามีต้นเดียวจริงๆที่เราไปถ่ายตามที่ต้นมาแล้ว
ครับ
ต้นเขาใหญ่ต้นอายุก็30-40 ปีแล้วโอ้สูงมากใหญ่มากปีนี้มีแค่100 กว่าลูกแล้วมีต้นเดียว ฮะแล้ว เรื่องสายพันธุ์นี่ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวเพราะเวลานี้เราเริ่มทำเริ่มขยาย จากต้นแม่ไปทำไปปลูกแล้วนี่จะขยายได้เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปสายพันธุ์นี้ก็จะมีจำหน่ายพอมีจำหน่ายแล้วแต่ยังไม่มากครับยังน้อยมากครับยังแค่หลักร้อยหลักร้อยต่อปียังไม่เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเหมือนหมอนนะฮะ
ต้องบอก อ่า
ยังอยู่หลักร้อยต่อปีอยู่นะที่จะขยายได้เวลานี้
ครับผม
สนใจปลูกได้นะฮะพันธุ์นี้รับรองไม่ผิดหวังเลยถ้าคุณปลูกแล้วคุณได้ทานเนื้อแล้วคุณจะติดใจคุณไม่อยากทานทุเรียนพันธุ์อื่นเลย
วันนี้ก็ ครับผม ใช่ครับผมบอกนิดนึงนะครับว่า
พันธุ์ นี้ดีมาก
ในคลิปวิดีโอนี้คุณลุงบอกว่า สนับสนุนในการปลูกนะแล้วเพราะมันรสชาติอร่อยมาก
แล้ว เจ้าของสายพันธุ์เขาก็สนับสนุนเขาไม่ต้องห่วงลิขสิทธิ์ด้วยเราไปปลูกได้เลยนะฮะเขาไม่ต้องห่วงแล้วเขาใจดีมากๆเลยคุณลุงคนนี้
หมอนหวานอย่างหมอนหวานหมอนมันหวานแต่ว่า
ใจดีมากๆเลย <laughs> ยอมรับว่าเขาใจดีมาก
ครับ